เออ
Happy birthday
เอาเต้นดิเอาเต้น
Happy birthday
เอาเต้น
ไฟอ่ะ Birthday
Day to you
อ้าวต่อลูก
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. อีกครั้งหนึ่ง
Happy birthday.
เค้กยังไม่มาเลย ฮะ เค้กยังไม่มาเลยร้อง ร้องจนกว่าเค้กจะมา พี่ออนไม่รู้เหรอเขาทำอะไรกันอยู่
Happy birthday to
ยังนะยังต้องร้องใหม่นะเค้กยังไม่มา
อุ้ย ตายแล้วไม่เป่าเค้กตอนจบมันต้องเป่าเค้กด้วยอ่ะลูกขออีกทีนะขออีก
เก่งจริงๆ
เดี๋ยวรอเค้กมาก่อนเดี๋ยวรอเค้กมาก่อน
จับรางวัลหลานหน่อยดิ
รอเค้กรอเค้กพอรอเค้กแป๊บนึง
ไปออกงานได้ตังค์แล้วนะเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ได้ละหนึ่งเพลง
โอ้โหเก่งจริงๆเลยยายไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย ป๊าดอะไรจะเก่งปานนั่นลูก ฮะ มาหอมตะกี้นี่คนเก่ง
เนี่ย
โอ้
อ้าวหอมรับติ๊บรับติ๊บนี่รับติ๊บ
หอมหอมไม่อยากได้เลย
คนละหอมหนึ่งติ๊บ
อยากได้ที่มันอะไรที่มันเป็นใบๆอ่ะเหมือนกัน ดีกว่าหอมใช่ไหม
รับติ๊บ
เออนะ
อ่ะดีดใหม่ดีดใหม่
เอาลูกอ่ะ
มาแล้วเค้กมาแล้วลูกเร็วเร็ว
คุณตายังไม่แก่เลยนะพ่อ
ไอ้กายต้องใส่หน้าด้วย
เนอะ
ยิ้มด้วยดีดกีตาร์แล้วยิ้ม
เขาสบายตาเขาไม่แก่เหมือนเรา
อากาย เอาลูกอ่ะ
อ้าวมาแล้วร้องได้เลยเฮ้ยอย่าไปร้องมั่งมาจะได้ตังค์เอาของยาว
อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้วเล่นเลยลูกเล่นเลย
พี่ออนร้องด้วย
ได้ตังค์แล้ว
อ้าว
เฮ้ยจะไปเอาคูเลเล่มามั่งมาที่บ้านอ่ะ
อ้าวเราเลยลูกเล่นเลย
อ้าว Happy birth เลย
เอาไปแก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค้าง
หนึ่งสอง
Happy ยังไม่วางเลยอ่ะ
วางที่
เอาวางเลยเอาเลย
อ่ะ
1 2 Happy birthday
ช่างภาพถ่ายไปเรื่อยๆจะได้ครบหมด พี่ออนอะไรเนี่ย
Happy birthday Happy birthday
ฮะ
Happy birthday
ถ่ายวิดีโออยู่
Happy birthday
Happy birthday
นี่มาเช็ดขึ้นมา
Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you.
เอ้ยน้ำเสีย
พอแล้ว Happy birthday Happy birthday Happy
น้ำตาเทียนไหลลงเค้กแล้ว
Happy birthday to
birthday to you.
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับลูกกับหลานนานๆ
ขอให้ย่าสุขภาพแข็งแร งรวยรวยเฮง
200 ปีเล่นขี้นะพี่ค่ะ
อายุยืน
อย่าถึงก็เล่นขี้เลยจะประคุณ200 ปีเล่นขี้นะพี่ เอ้า
อ้าว
เมื่อเช้าไปตลาดมีบอกว่า บ่นมาเจ็บหน้าอก
อ้าว
ลูกก็เลยพาไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลไปถึง2 ชั่วโมงตาย
เอออ้าว
โอ้ทำไมจะเป็นอย่างนี้บ้างวะ
น้ำหนิง
เราก็อย่าไปบ่นดิเจ็บหน้าอก
พี่แกนกายขอชื่อพิเศษหนึ่งเพลงพอแล้ว
ใช่ เราไม่เจ็บ
ไปหอมแก้มย่าคนละทีไปบอก
เราเจ็บแต่เราก็ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเอา
ย่าเร็วๆบอกย่า
มาหอมแก้มย่าก่อนเร็ว
ไป
โอ้ย Happy birthday to you เห็นไหมได้ยินไหมเนี่ย
เอาด้วย
ไป
อุ้ย
นั่นแล้วนั่นย่าควักแล้วนั่นเอ
ว้าวมีทิปด้ว้ย
ยแก้มละร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย100ของซะเยอะเลย
ย โอ้ยคุ้มเลยเอากายหอมมั่งหนึ่งสองพุทพุท
เย้
ไปเจี๊ยบไป
โค้งโค้งโอ้ย
เจี๊ยบอ่ะ
อ้าว
ขอหมดเลย
ไป
ขอเชือกพิเศษหนึ่งเพลงนะครับแล้วค่อยเก็บ
ต่อไปหนูด้วยนะ ไปหอม
ร้องเพลง
นะลูก
แก้มไป
พิเศษพิเศษพิเศษร้องเพลงพิเศษ
ร้องเพลงด้วยนะลูกเสียงดังๆนิดนึงนะลูก
เอา
เอาบ้างเอาบ้าง
เดี๋ยวก็ทำอะไรกันเนี่ย
คนนี้อะไร
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวคนนี้ตาม
อันนี้แขกพิเศษอันนี้แขกพิเศษ
ร้อง
ยังไม่ครบปียังไม่ครบปี
ร้องด้วยร้องด้วยโอ้
จบเพลงแล้วไม่เห็นได้ตังค์แล้ว
เออ
หนูร้องที่หลังหนูร้องที่หลัง
ลีออนไม่ร้องกับเขาเลย
นี่ไงพี่แกนจะร้องใหม่แล้วลีออนร้องตาม
เดี๋ยวฟังพี่แกนร้องเพลงนะเดี๋ยวฟังพี่แกนร้องเพลง
อ้าวหนึ่งเพลงพอลูกกายจำได้ใช่ไหมลูกคอร์ดอ้าวร้องเสียงดังๆหน่อยนะลูกนะเอาหนึ่งเพลง
หนึ่งสองสาม ร้อง
เหมือนไอ้เจี๊ยบเลย
สมัยยายไม่เห็นมีอย่างนี้เบิ้งยายไม่เห็นได้เก่งอย่างนี้เลย
ไป ได้เวลาก็น่ารักกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น
โจ้สองพี่น้องหากินได้สบายเลย
ร้องแบบยิ้มบ้างดิร้องไปแบบอารมณ์
เดี๋ยวให้ออกงานเลย
ได้อารมณ์เลย
แววตาที่เธอ
อ้าวตัด
อะไรเหรอ
บอกอะไรกับฉันมากมาย
ชอบ
ตั้งใจฟังมาก
ความอึดอัด
เขาบอกยึกยึกยึกตัวเล็กอ่ะยึกอยากจะร้องก็
ชอบโปรแกรมชอบใจ
ให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว โอ้ รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็น่า
ร้องด้วย
ฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที เดินมาสุดทาง น ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
นักร้องหน้าตายเว้ย
ไม่แบบไม่
หน้าเฉยมาก
ยิ้มเลยอะนักร้องแบบ
ต้อง inner ส่งออกมา inner ส่งออก
อินไป ต้องไปกับเพลง
เอาแล้วกระเป๋า
มา
ด้วย
ยายไปไหนแล้วลูก
เพลงสนุกก็หน้าเนี้ย
เหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้นี่
ไม่ยิ้มเลย
คนนี้เลยนะคนแรกเลยนะเหมือนถูกบังคับยังไงไม่รู้
กับฉันตั้งไหม
ที่สดชื่น
ยิ้ม
ฉัน
สุดๆแล้วนะเนี่ยทำหน้ารอดูดิตาหวานเนี่ย
ยิ้มยิ้มด้วย
เออ
ได้
โยกยอมยอมมาปรบมือเลยปรบมือหน่อยเร็ว
เหนียวรั้งให้ตายคงได้แค่
นี่
ยิ่งห้ามเท่าไร
ยกมือ มีเพลงร้องนั่งจิบเบียร์เย็นๆ
ยิ่งเห็นแค่ไหน
ฮะ
ยิ่งเห็นแก่ตัว
เริ่มเลย โอ้เย่
เย
โว้
้
โว้ โว้
เดี๋ยวเค็มเอาหลังเลยเนี่ย
รักมันทำ
ฮะ
ไม่ใช่น้ำตาลเลย
ให้เธอหนักใจฝืนไปมัน
โอ้โห
เล่นไม่ต้องดูคอร์ดเลยอ่ะ
ก็เท่านั้น
อ่าไอ้กายจำได้หมดนะ
ฉันมันทำให้เธอกดดัน
เพลงโปรดเขา
รอบแรกกันเล่นงี้แหละได้
พอ
แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน
อนาคต อนาคต
ชอบ
เดินมาสุดทางฝัน
นอชอบ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้
มีเหล้ามีเหล้าดีดนตรีเพราะ
ดี
ไม่ต้องทน
แม่เล่นไปเดี๋ยวพ่อนั่งกินเบียร์แล้ว
เนี่ย
ตอนนี้ออนจะโตได้สอนไปกรุงเทพกันหมดแล้วสองคนเนี้ย
ไหนไปกันแล้ว
แม้ว่ารักนี้ต้อง
นะ
ลาแม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา
จ องคอนโดอาเจมกับอาเจี๊ยบแล้วล่ะใครจะอยู่วันไหน
แล้ว ก็จะไม่เสียดายมันผิดที่เคย ได้รัก เธอ
ขอบคุณค่ะ
รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
เดี๋ยวทำป้ายไฟให้
วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี
ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยครับ
ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมา
อาตา เพลงของน้องกายเขา
น
กายก็ชอบ
แม้ว่ารักนี้ต้องลาแม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา แล้ว
ยาย
ก็จะไม่
เลยร้องด้วย
ขอบคุณค่ะขอให้ยายอายุแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ
เสียดาย ที่ ได้รัก เธอทอง จบ
อาเจี๊ยบ
อ่าจบแล้ว
แม่หมอแม่หมอ
อ้าวเก็บเลยลูกเก็บเลย
โอ้ยแค่แล้วพอแล้ว
ใครยาจริง
มาเร็วมากินก่อนลูกมาเดี๋ยวร้องต่อ
แค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวมาโจยเอา
นี่แกเจ็บนิ้วแล้วอ่าพอ